บนนั้นมันนึกพอได้
อังเกล
ของเธอ ที่เห็นน้ำตาซึมเบอแค่ฝุ่นเข้าตา
ฮัลโหล
สมองยังจดยังจำ
โอ้โอ้โอ้
ถ้อยคำสัญญา
โอ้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 
ทุกวิชาสุดท้า
โอ
ย
้ เขาสวรรค์ฐานสองสวยมากๆวิวดีวิวดี
เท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  เท
ยิ้มหน่อย สวัสดีครับผม อ่าตอนนี้เราวันนี้มาเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรี เป็นทริปกางเต็นท์ชิวๆนะครับผม ที่แรกที่เราจะไปแวะกันก็คืออ่าแกรนด์แคนยอนราชบุรีครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันนะครับ
เฮ้ยท้องไอ้เจมันดังเสียงก๊อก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 ว่ะ รองเท้าแม่จะ
อ่ะยืนนี่จ้ะ
ใส่
ไปตรงนู้นจ้ะ เดินไปเลย น้องแก้ว โอ้โห นี้นะครับเราอยู่กันที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับผม สถานที่ก็สวยงาม แดดร้อนใช้ได้เลยโอ้ดูน้ำนี่ บรรยากาศรอบ
อุ้ยเขาลงไปในนั้นทำไมอ่ะ
ๆว่ายน้ำได้
เขาให้ลงเหรอ
โอเคสวยงาม สะท้อนน้ำด้วย น้องแก้ว
เดี๋ยวร้อนนะ เห็นน้ำปะ
ตอนนี้เห็นข่าวลูกนู้นไหม อ่ะหมุนไป
อ่ะแล้วพ่อไปแบบนี้โคตร โคตรงงพ่อเลย แม่ไปเอาตรงเนี้ย
น้องแก้ว น้องแก้วขา ร้อนไหม โอเค โอเคเปล่า
โอเค
โอ้งงงงเว้ย ไปไปต่อ
ลูกคอหักแล้ว
ครับผมตอนนี้เป็นเส้นทาง ที่กำลังจะไปจุดกางเต็นท์นะครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ ไร่นิยานะครับผมจังหวัดราชบุรีอยู่ใกล้ๆเขาสวรรค์ที่เราจะไป ขึ้นไปชมวิวพรุ่งนี้นะครับผม ตอนนี้บรรยากาศ มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับผมแต่ยังไม่มีฝนแต่ไม่แน่อาจเหมือนจะมี อุณหภูมิตอนนี้ภายนอกรถที่รถแสดงว่าสามสิบเก้าองศาก็ร้อนเอาเรื่องนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดู รอบๆเส้นทางก่อนครับ ช่วงนี้ยังเขียวๆอยู่นะครับผมเออยังดูสดชื่นอยู่นะครับ อืมแต่ไม่รู้ว่าจะตรงนั้นจะร้อนหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับผม
นั่นไหน
อืม
เอียง
เปิดเพลงก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปใส่เพลง อ๋อ ไม่ใช่ เน็ตไม่มี
เดี๋ยวของมาพักผ่อนเลยนะคะ ขอให้ฝนไม่ตกขอให้เด็กเป็นเด็กดีนะคะ
โอ้คนเต็มเลยจ้า โอ้ย เรามาช้ากันไปหรือเปล่า
เนี่ยกลางในสวนนี้ดีกว่า ดีปะ เนี่ยกอไผ่เนี่ยเหรอ โอ้โหบึกบานเลยครับบานเลยครับ
คนลงเต็นท์กางเต็นท์ห้องพักลงอ่ะลงทะเบียนก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงที่ไร่นิยาจุดกางเต็นท์แล้วนะครับ อันนี้มีจุดคัดกรองเมื่อกี้นี้ ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยกรอกเอกสาร อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไป ดูทำเลที่กางเต็นท์กันนะครับ จุดกางเต็นท์ก็จะมี ฝั่งซ้ายตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ไล่ยาวไปเลย เดี๋ยวเราขับรถไปดูกันดีกว่า ว่าเราจะกางทำเลตรงไหนกันดีนะครับ ไป นะครับผมหลังจากลงทะเบียนแล้วเราก็จะ ไปหาจุดกางเต็นท์กัน เราไปดูซิ เออวันนี้คนไม่เยอะมากนะเดี๋ยวจะดู โอ้ฟ้าเขาทำมันนี่เพิ่มนี่หว่า
กั้นเหรอ
ไม่ให้ลดลงไป เอาตรงไหนกันดีนะ
นี่ตรงเนี้ย โอ้โหใหญ่มากเลย
โอ้คนอยู่ข้างบนกันเยอะนะเนี่ย
ไหนข้างบน
นี่เต็มเลย
เฮ้ยตรงนี้ไม่ดีหรอกโอ้โหอยู่น้ำมันไหลมาปะไหลปะข้างบนเยอะยังอะ
โอ้เต็นท์ใหญ่มาก
นี่เท่ากับสองอันกี่อันไม่รู้
ทาร์ปเขาใหญ่มากๆเสาเป็นเสา
เขาบอกอะ
ไป แต่คงพ่วงต่อเขาได้อีกทีนี่เต็มแล้วเพราะเขาคงเราพ่วงเขาได้ถ้าเราไปกลาง
ว่าแถวนี้ดีกว่าเนี่ยใกล้ห้องน้ำเนี่ยแถวเนี้ย
เออความคิดดี
เนี่ยเสาเนี่ย
มันจะจอดจอดจอดไหนวะจอดตรงนี้ได้ปะวะ
แต่ไม่มีที่จอดรถ ได้เสียบเข้าไปเลย
อืม เออความคิดดีเสียบแม่งตรงเนี้ย
ห้องน้ำก็ได้ใกล้
เออนี่จอดเอียงมาเขาดิแต่เราเอาแค่ตรงนี้เนาะ
อืม
ขับไปดูกันนะครับผม โอ้ตรงนี้ก็เยอะ
นี่จอดคล้ายๆแถวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่เอาตรงนู้นเนาะ
อืมเอาข้างบนดีกว่า
เพราะก็เดินลงเล่นน้ำได้เหมือนกัน
อืมเราไม่ได้เล่นน้ำตลอดหรอกอืมเอาตรงเมื่อกี้แหละ
โอ้ตรงนี้คนเยอะไป
เขาบอกตรงนั้นเสียงจักจั่นดังอ่ะเอานั้นมันนี่เอาข้างบนเลย
ได้ยินด้วย
อ่ะ
โอ้โหตรงนี้แน่นเลยครับผม อ๋อเข้ามาเอาเล่นเล่นริมน้ำกันแถวนี้กันเยอะโอ้ยาวมากเลยอ่ะ
นี่เอาเมื่อกี้แหละ
โอเคโอเค
ดีแล้ว
โอ้นี่แน่นเลย
ใกล้เสาด้วย อืมตรงนี้คนเยอะเอาข้างบนเมื่อกี้ดีเลย
โอเคโอเคเขาคิดดีเขาคิดดี
ห้องน้ำดี
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ไร่นิยานะครับ อยู่ถึงทำเลเลือกไปแล้วเดี๋ยวกำลังจะรีบกาง tarp กางเต็นท์เพราะว่าดูครับ เดือดดำมาเลยครับฝนน่าจะมาแต่ผมรีบกางเต็นท์ก่อนนะโอเคแค่นี้แหละ โอ้ครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสาม สี่สิบห้านาทีครับผม ฝนกระหน่ำครับเทลงมา กาง tarp แทบไม่ทันครับโอ้โหลูกเกือบเปียกฝน สุดยอดไปเลยครับเต็นท์ยังกางไม่ทันกางเลยครับ มาดูซิว่า tarp อันนี้ผ้าใบเนี่ยมันจะจัดการได้ไหม กางครั้งแรกด้วยโอ้โห เมื่อกี้เกือบไม่รอดมีคนเข้ามาช่วย โอเคเดี๋ยวดูกันต่อ แรงเวอร์
วันนั้นนี้แค่ได้
อังเกล
เจอ โอ้ดื้อ ที่เห็นน้ำตาซึมเบอแค่ฝุ่นเข้าตา
ฮัลโหล
สมองยังจะจงจำ
โอ้โอ้โอ้
ถ้อยคำสัญญา
โอ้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 
ทุกฉากสุดท้าย
อืม
สองเราคือ มัน วันเดือนเลื่อนไปหกปีเธอยังมีแต่ยังจดจำ
ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงยี่สิบนาทีนะครับผมอยู่ที่ไร่นิยานะครับตอนนี้ ฝนลอกแรงลอกใหญ่หยุดไปแล้วไม่รู้จะมาอีกรอบหรือเปล่านะครับตอนนี้ แล้วก็เซตเต็นท์กลางเรียบร้อยแล้วเกือบไม่รอดครับตอนแรก ไอเกลเป็นไงบ้าง โอ้โหเกลชอบใจ เดี๋ยวจะลงไปดูน้ำว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็รอเขาเล่นพรุ่งนี้ ไป นี่กางเต็นท์ ที่กางเต็นท์ใหญ่มาก เยอะมาก มีไฟฟ้าให้เสียบ รถจอดได้เลย เลือกเอาได้ตรงไหนก็ได้ ใต้เต็นท์ได้เลย เอาแค่ไม่ขวางทางรถก็พอ ที่นี่เขาว่ามีน้ำทั้งปีนะครับผม เพราะว่าเป็นต้นน้ำเขาว่านะ วันนี้น้ำก็เยอะไม่มีแห้ง แต่น้ำวันนี้โอ้เหลืองๆหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนแรกใสมากเลย แต่ฝนเพิ่งตกไปแรงมากเมื่อกี้ตกไปเกือบชั่วโมงอะ โอเค เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้า โอ้ มีคนกางเต็นท์เยอะมาก โอ้ ฝั่งนี้เพิ่งเห็นมาเยอะนะเนี่ย ตอนแรกไม่เห็น อ๋อ น้ำเล่นไม่ได้ในนี้ มันก็เล่นได้แต่มันไม่ใสอ่ะ คงต้องเล่นพรุ่งนี้จะดีกว่า นี่ นี่ เราเลือกกลางข้างบนครับ เพราะว่า ป้องกันน้ำไหลเวลาฝนตก อ่า เมื่อกี้ยังเกือบแฉะเลยที่พื้น โอเค เกล เกล
เขายังอาบอยู่ไป ไปทำไฟไป
เกล
น้อยของอาบ
ขณะนี้นะครับผม เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับผม
น้องเก็บแล้วตั้งแต่กี่โมง
น้องเกลหลับตั้งแต่ สองทุ่มปะ
อืม
หลับตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ นอนตูดโด่งเลยครับ โอ้โห หลับสนิทดีมากๆเลย โอ้โห นี่เต็นท์รอบข้าง ยังมีเสียงแต่ไม่ดังมากครับ มีปาร์ตี้อยู่ ริมสระมั้ง อืม แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่แก๊งผู้ใหญ่ บรรยากาศดีครับ เงียบสงบ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ กางได้ดี ไม่ ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าน้องเกลจะ งอแงหรือเปล่ากลางดึก ดูดิ ดูมันดิ โอ้โห ลูกหมาของพ่อ มันนอนเป็นกบเลยอะ โอเค คืนนี้ ฝันดี จูดไนท์ บ๊ายบาย Good morning Good morning a good morning เกลเบริน สวัสดีครับผม วันนี้เป็นเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สุขสันต์วันสงกรานต์นะจ๊ะ วันนี้อยู่เวลา หกโมงสิบห้านาที อากาศยามเช้าที่ไร่นิยานะจ๊ะ ดูไอเกล โห นี่เกลตื่นเช้าเลย เพราะเมื่อคืนนอนเยอะมาก นอนตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง อื เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาสวรรค์กันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะไอเกลทักทายหน่อย ใส่หัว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  ใส่หัวใส่หัวใส่หัวดิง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 เอ้ยเอ้ยอะไรอะ อะไรอะ ดิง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  เราสบายมากเมื่อคืน อากาศกำลังดี ต้องปิดพัดลมตอนกลางคืนหนาวๆ
ก่อน
โอ้หมอกนะ สวยนะ
ขับดีๆตั้งใจค่ะ ตั้งใจ ว่าเอกเราลูก
สามสามพม่าสวยกว่านี้
ไปไปไปกัน
เฮ้ยทำกับข้าวอยู่กินข้าวเลย มีแต่ไข่กับชะอม เสบียงมอไซค์มีอยู่แค่นี้
โดน
แฮปไปแล้วเสบียงโดนไอหมาภูเขาโดนโดนที่ภูรกรรมรอบแล้ว
นี่ตอนนี้อยู่กันที่ ฐานสองนะครับเขาสวรรค์ ทางง่ายๆวิ่งมาสิบนาทีไหมเนี่ยสิบห้านาที ไม่ไม่ไม่ไกล
ผมผมล้มผมล้มลงหัวโค้ง
โค้งไหนโค้งเนี้ย
โค้งนั่นน่ะ
น้องเกล สวยไหมคะสวยไหมคะวันนี้โอ้ เขาสวรรค์ฐานสองสวยมากๆวิวดีวิวดี ยิ้มหน่อย กิ๊กกิ๊ก ทำงี้กันเราไม่ได้นะคะทำงี้กันเราไม่ได้นะคะ ทำงี้เราไม่ได้นะคะ
คนดื้อ บ๊ายบาย
โอ้โหสวยสุดๆเลย
ไป ไหว้พระค่ะ ไหน
เดี๋ยวขึ้นขึ้น มีโอ้ โอ้สวยเลยผมบอก สวัสดีครับ
ยังไงก้อนเมฆ
โอ้ สวยสวย ฟังหมอกที่เดิมเลยที่
แต่ตอนที่เรา
สวยสวยมาก
เกลนั่งไหมคะ ให้เกลนั่งป่ะ
เกลหันมา ฮัลโหล
ของประเทศไทยเดี๋ยว เดี๋ยวนั่งไหม
โอ้ยนี่สวยตอนนี้เราอยู่กันที่เขาสวรรค์ฐานสามนะครับผม เป็นฐานสุดท้ายแล้วของเขาสวรรค์
ใส่หมวกไว้ไอ้หัว
อืม ที่เห็นด้านหลังนั่นเป็นทะเลหมอก
เดี๋ยวดูพ่อเนี่ย
ฝั่งพม่านะคะนางแก้วอืม ที่เห็นด้านหลังเป็นทะเลหมอกของฝั่งพม่า สวยงามมาก ใช้ได้เลย อากาศดีเย็นมากเลย แต่ที่ชั้นฐานสามจะแคบๆนะกางเต็นท์ไม่ได้หรอก อืม ที่จอดรถยังแทบไม่มีเลยครับ อืม โอเค สวยงามเกล เกลทำอะไรวะ
โอ้พ่อติดติดแขนพ่อ
ไปเลื่อนมา
ดึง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 
เลื่อนเลื่อนแกมาดิ
นี่เกลก็เลยเกลเริ่มแล้วเริ่มเล่นน้ำแล้ว ชอบน้ำเหรอ
บอย
รถรถแม่งรับขาผมก่อน คือแม่งป้องกันขาผมไม่รถอ่ะ
เกลบ๊ายบายแม่ก่อน
เออขาผมไม่โดนดินเลยนะเออโดนแต่เท้า
โอ้โหเกลชอบน้ำดูดิ
บอยเองต้องเข็นมัน
ฮะ
เองต้องเข็นมัน